อ่า ข่าวดีครับสำหรับคนเติมน้ำมัน นะทุกทีผมมาเนี่ยถนนใน เจริญราษฎร์สองนะ เห็นเนี่ยรถจอดแถวยาวเลยเอ๊ะเขามีอะไรดีนะ นะเขามีเขียนว่ารับสมัคร ได้ที่นี่บัตรบางจาก เรียกว่ากินใบ ก็คือ Green Card นะ เออ แล้วก็มาถามเรื่องกติกาเขา เขามีการให้คะแนนนะ เอ่อ ร้อยหนึ่งอ่ะถ้าคุณได้ร้อยคะแนนเนี่ย เขาจะ ลดให้ประมาณ ยี่สิบบาท ร้อยหนึ่งยี่สิบบาท ถ้าเราเติมประมาณสามลิตรก็ได้ประมาณสามคะแนน นะ สรุปแล้วนะถ้าเราเติมพันหนึ่งเนี่ยผมคำนวณแล้วนะ น่าจะได้ประมาณลดได้เจ็ดบาท นะ ถ้าเราเติมพันหนึ่งอ่ะ ได้ประมาณเจ็ดบาทก็ถือว่าเยอะนะ เห็นไหม แถวนี้ยาวตลอดเลยรถนี่เต็มตลอดเป็นเทคนิคการค้านะ หนึ่งพันบาทได้เฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดสิบบาทนะ นะ โอเคพอดีมอไซค์ผมก็มาเติมอยู่ สมัครครั้งแรกเขาจะให้ร้อยคะแนนเลยเท่ากับได้ยี่สิบบาททันทีเลย เขาให้ร้อยหนึ่งเลย นี่คือเทคนิคนะเทคนิคการค้า อย่างสมมติถ้าผมมาเติมสักสองร้อยเนี่ยสมมติผมจะเติมประมาณร้อยห้าสิบสองร้อย ก็ได้แล้วประมาณสักบาทกว่าๆก็โอเคนะ โอเค เผื่อจะมีประโยชน์นะ อย่าลืมนะฮะพันหนึ่งได้เจ็ดบาทนะครับ ใครผ่านมานะเจริญราษฎร์ปั๊มบางจากนะฮะโอเคโชคดีครับ